ข้อที่ 1 นะคะ องค์ประกอบทั้ง 7 ของ DPDA 1 Machine จะมี Q ใหญ่ Sigma Gamma Delta Q0 C0 แล้วก็ F นะคะ โดยที่ Q0 คือเซตของสถานะทั้งหมด Sigma คือเซตของอักขระ Input ซึ่งก็คือ AB Gamma คือเซตสัญลักษณ์บน Stack จะมี C0 แล้วก็ A ใหญ่นะคะ ข้อที่ 4 Q0 คือสถานะเริ่มต้น ข้อที่ 5 C0 คือสัญลักษณ์เริ่มต้นบน Stack ข้อที่ 6 F คือเซตของสถานะยอมรับ ก็คือ Q3 นะคะ ข้อที่ 7 Delta คือฟังก์ชันการเปลี่ยนสถานะซึ่งกำหนดไว้ดังนี้ค่ะ แสดง pushdown automata นะคะ จาก Q0 ไป Q3 นะคะ จะไม่อ่าน input epsilon บนสุดของ stack ก็จะเป็น C0 นะคะ จะคงสัญลักษณ์ C0 ไว้บน stack ใช้สำหรับกรณี string ว่างนะคะ หรือ epsilon จาก Q0 ไป Q1 นะคะ อ่านอักขระ A บนสุดของ stack จะเป็น C0 ใส่ A ลงบน stack นะคะ เริ่มนับจำนวน A ค่ะ จาก Q1 ไป Q1 อ่านอักขระ A นะคะ บนสุดของ stack จะเป็น A ใส่ A เพิ่มลงบน stack นับจำนวน A เพิ่มนะคะ จาก Q1 ไป Q2 อ่านอักขระ B บนสุดของ stack เป็น A นำ A ออกจาก stack แล้วก็นับจำนวน B นะคะ จาก Q2 ไป Q2 อ่านอักขระ B บนสุดของ stack จะเป็น A นำ A ออกจาก stack แล้วก็นับจำนวน B เพิ่มนะคะ จาก Q2 ไป Q3 ไม่อ่าน input หรือ epsilon บนสุดของ stack จะเป็น C0 นะคะ แล้วก็คงสัญลักษณ์ C0 ไว้บน stack ยอมรับ string เมื่อจำนวน A และ B เท่ากัน ข้อที่ 3 ตัวอย่างของ string ที่ยอมรับและไม่ยอมรับนะคะ string ที่ยอมรับ string ว่างเป็นกรณี n เท่ากับ 0 เริ่มที่สถานะ Q0 มี C0 บน stack จะใช้ delta Q0 epsilon C0 จะเท่ากับในวงเล็บ Q3 กับ C0 ไปที่สถานะยอมรับ Q3 ยอมรับ string ว่าง AB เป็นกรณี n เท่ากับ 1 เริ่มที่ Q0 มี C0 บน stack อ่าน A delta Q0 A C0 จะเท่ากับ Q1 A ใหญ่ C0 ไปที่สถานะ Q0 stack เป็น A ใหญ่ C0 อ่าน B delta ในวงเล็บ Q1 B เล็ก A ใหญ่จะเท่ากับในวงเล็บ Q2 epsilon ไปที่สถานะ Q2 stack เป็น C0 ใช้ delta Q2 epsilon C0 จะเท่ากับในวงเล็บ Q3 C0 ไปที่สถานะยอมรับ Q3 ยอมรับ string AB ส่วน string ที่ไม่ยอมรับนะคะ AAB จำนวน A ในวงเล็บ 2 ไม่เท่ากับจำนวน F จำนวน B ในวงเล็บ 1 เริ่มที่ Q0 มี C0 บน stack อ่าน A delta Q0 A เล็ก C0 จะเท่ากับในวงเล็บ Q1 A ใหญ่ C0 ไปที่สถานะ Q1 stack เป็น A ใหญ่ C0 อ่าน A Delta Q1 A เล็ก A ใหญ่ จะเท่ากับในวงเล็บ Q1 A ใหญ่ A ใหญ่ อยู่ที่สถานะ Q1 stack เป็น A ใหญ่ A ใหญ่ C0 อ่าน B Delta Q1 B เล็ก A ใหญ่ จะเท่ากับ Q2 epsilon ไปที่สถานะ Q2 stack เป็น A ใหญ่ C0 ไม่มี input แล้วแต่ stack ยังมี A อยู่ แล้วก็ไม่สามารถไปถึงสถานะยอมรับ Q3 ได้ แล้วก็ไม่ยอมรับ string AAB ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ